เพราะเราก็บอกแล้วปริเฉทที่3เราเรียนสงเคราะห์จิตเจตสิกโดยเลี่ยไรใช่ไหมเราจะเริ่มสงเคราะห์แล้วเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเราตีความแล้วคำว่ากิจกับคำว่าฐาน คืออะไรพอตีความแล้วเราก็จะนำมาสงเคราะห์กันแล้ว พอเราจะสงเคราะห์ เราก็แล้วแต่ว่าเราจะขึ้นอะไร ตรงนี้เราก็เขียนกิจ14ไปก่อนก็แล้วกันกิจ14ใช่ไหม1ก็รวมเลย1 2 14 1 2 14เขาทำกิจอะไรบ้าง1ปฏิสนธิกิจ2ภวังคกิจ14จุติกิจ3กิจนี้เขาเป็นกิจชนิดเดียวกัน เพราะว่าเกิดครั้งแรกดวงไหนก็รักษาภพดวงนั้น ตอนตายจากภพนั้นก็ไอดวงที่เกิดครั้งแรกนั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นจิตชนิดเดียวกันองค์ธรรมเขาเหมือนกันทั้ง3กิจเลยจับมารวมกันเลยแต่เวลาที่เราไปตอบคำถามเราก็เรียงตามกิจนะอันนี้เป็นการติวเป็นการสรุปให้ฟังเพราะฉะนั้น3กิจแรกถ้าเราจะจำแนกกิจโดยกิจเราก็ขึ้นหัวข้อว่า จำแนก จิต89หรือ121โดยกิจ14จำแนกจิตโดยกิจ14เราก็ตั้งกิจไป14กิจ เรามาดู กิจที่12ชื่อว่า ชวนกิจกิจแปลว่าทำหน้าที่แปลจากบาลีเลยกิจจะแปลว่าทำหน้าที่เพราะฉะนั้นชวนกิจทำหน้าที่เสพอารมณ์ชวนะแปลว่าเสพแปลว่ากิน ชวนกิจเสพอารมณ์ จิตที่ทำหน้าที่เสพอารมณ์มีเยอะสุดเราเอาทำหน้าที่เสพอารมณ์มาแล้วเดี๋ยวจิต89มันจะเหลือโอ้ยน้อยเหลือนิดเดียวจำแนกไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมเพราะฉะนั้นจิตที่ทำหน้าที่ชวนกิจเนี่ยถ้าว่าโดยจิต89เขาจะมีอยู่55ดวง ถ้าว่าโดยจิตโดยพิสดารก็บวก32เข้าไปก็เป็น87จำตรงนี้แค่กิจเดียวจิตหายไป87ดวงแล้วหายไป55ดวงแล้ว ที่เหลืออีกไม่กี่ดวงเอง87 121หายเหลืออีกเท่าไหร่24ดวงเองเห็นยังที่เราจะต้องจำมีจิตแค่24ดวง87บวก24อ๋อต้อง34ดวง เราจะต้องจำจิตอีก34ดวง ถ้าเราเอา55ไปลบ89ก็เหลือ34ถูกไหม เพราะฉะนั้น34ดวงนี้แหละที่เราจะต้องใส่ให้ได้ แล้วถ้าเราหักทวิ10ไปสัก10ดวงแล้วมันเหลือ24ไหม ถ้าจำแนกทวิ10ไม่ได้ผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะเข้าใจยังเวลาเราจำแนกจิตโดยกิจ14เราก็ดูที่เราง่ายๆก่อนไม่ต้องไปจำแนกตามหนังสือเขาวันอันนี้เราสรุปให้ฟังเพราะฉะนั้นเราจะจำแนกจิต89หรือ121โดยกิจ14เราจะเห็นว่าทวิ10กับตัวชาวนะเนี่ยเข้าไป65ใช่ไหม65หรือ97แล้วโอเคยังใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ต้องจำ55นี้ให้ได้ก่อน อ้าวจะแยก55ดวงนี้ให้ดูว่าจิตที่ทำหน้าที่ชาวนะเนี่ยมี55ดวง โอเคไหม26หรือ58ก็บวก32เข้าไปใช่ไหมจิตโดยย่อกับโดยพิสดารต่างกันที่โลกุตตระจิตประเภทเดียวถ้าไม่มีโลกุตตระจิตแต่ว่าโดยย่อโดยพิสดารจำนวนเท่ากันเพราะฉะนั้นเห็นไหมในอัปปนาชวนะมีโลกุตตระจิตอยู่ถ้าเป็นโดยย่อก็นับโลกุตตระจิต8ถ้าเป็นโดยพิสดารก็นับโลกุตตระจิต4 10เอา8ไปลบ26เหลือ18บวก40เป็น58หรือถ้าคิดแบบลัดทำโดยย่อมาเป็นโดยพิสดารก็บวกมรรค16ผล16ก็คือบวก32เข้าไป26บวก32เป็น58จำให้ดีๆโดยย่อกับโดยพิสดารเนี่ยต่างกันอยู่32ดวง ต่างกันที่โลกุตตระจิตเท่านั้น จิตดวงอื่นๆไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นในกามชวนะทำหน้าที่เสพอารมณ์แล้วเป็นกามจิตในกามจิตมีจิตอยู่54ดวงที่ทำหน้าที่ชาวนะได้มีอยู่29ดวง เราก็ต้องรู้อีกว่า29คืออะไรเป็นสูตรจำต้องจำให้ได้ก็คือ12 1 8 8ท่องให้ขึ้นใจถ้าจะเก่งอภิธรรมต้องเก่งชุดนี้2ชุดนี้ให้ได้2ชุดนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้เราอยู่ในสังสารวัฏใช่ไหมเพราะเป็นการทำกรรมของเราอยู่ในนี้ทั้งหมด12คืออกุศลจิต12 1คือหสิตุปาทจิต1 8คือมหากุศลจิต8 8หลังคือมหากริยาจิต8ย่อ29ก็คือ12 1 8 8จำนะ เพราะเดี๋ยวอีก3สังคหะก็ต้องใช้ตรงนี้เอาไปด้วย ไม่ใช่ว่าเฉพาะเรื่องกิจอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเรียนอภิธรรมทั้งหมดเลยต้องจำตรงนี้ให้ได้29 26ต้องจำให้ขึ้นใจ29คือ12 1 8 8อกุศลจิต12หสิตุปาทจิต1มหากุศลจิต8มหากริยาจิต8มีมหาวิบากไหม มหาวิบากไม่ทำหน้าที่เสพอารมณ์นะมหาวิบากทำหน้าที่อะไรล่ะทำหน้าที่ตอนเราหลับไง ทำหน้าที่ภวังค์เห็นยังเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วใช่ไหมตอนเราหลับนั่นแหละเขาทำหน้าที่ภวังค์ไว้รักษาภพไว้ให้ ไม่ให้ตายถ้ามหาวิบากไม่เกิดกับเรานะ เราก็ได้ปฏิสนธิใหม่แน่ โอเคไหม กามชวนะมี29ดวงใช่ไหมก็คืออกุศลจิต12หสิตุปาทจิต1จิตที่ทำให้เกิดการยิ้มของพระอรหันต์มหากุศลจิต8มหากริยาจิต8 12 1 8 8ส่วนอัปปนาชวนะสูตรเขาก็คือ9 9 8หรือ40ส่วนมากเราจะท่องกันว่า9 9 8 9คือมหาคตะกุศลจิต9 9หลังคือมหาคตะกิริยาจิต9เห็นไหมวิบากส่วนใหญ่ไม่ทำหน้าที่ชวนะมีใน8ดวงเท่านั้นเองผลจิตผลเป็นวิบากทำหน้าที่ชวนะเพราะฉะนั้นวิบากทำหน้าที่ชวนะก็คือผลจิตเท่านั้นส่วนในกามวิบากหรือมหคตวิบากไม่ทำหน้าที่ชวนะนะที่ทำหน้าที่ชวนะได้ส่วนมากจะเป็นอกุศลกุศลแล้วก็กิริยา อัปปนาชวนะ26ดวงคือ9 9 8ถ้า58ก็เป็น40เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นสูตรย่อว่า9 9 8ส่วน40ก็ขยายเอาว่า8ตรงนี้คือโลกุตตระจิต8อัปปนาชวนะ26หรือ58คือมหคตะกุศลจิต9มหคตะกริยาจิต9โลกุตตระจิต8หรือ40โอเคนะเขียนขยายความเอาเอง เราเสร็จไปแล้ว1กิจเสร็จแล้วเราก็มาดูกิจที่4 5 6 7 8กิจที่4ชื่อว่าทัศนกิจ สวนกิจ สวนกิจธรรมสวนะสวนกิจพายนกิจ สายนกิจแล้วก็ภูสนกิจตรงนี้ก็ได้อย่างละ2ดวงใช่ไหมอันนี้ก็คือจักขุวิญญาณจิต2โสต คานะชิวหา กายะ เวลาเขียนสอบห้ามย่อนะ ไม่รู้อะบอกแล้วถ้าใครไม่เชื่อก็ได้คะแนนน้อยอย่ามาโทษผมแล้วกัน <laughs> โอเคยัง เราใช้จิตไปแล้ว65ดวงจาก89ที่เหลือไม่ยากแล้ว ทีนี้มาดูกิจที่3กิจที่3ชื่อว่าอาวัชนะกิจแปลว่าพิจารณาอารมณ์ใส่ปัญจทวารเข้าไปปัญจทวารบวกอาวัชนะก็เป็นปัญจทวาราวัชนะทำหน้าที่พิจารณาอารมณ์ทางปัญจทวารโอเคไหมใส่มโนทวารเข้าไปก็เป็นมโนทวาราวัชนะ ทำหน้าที่พิจารณาอารมณ์ทางมโนทวารเนี่ยตอนที่เราท่องในจุลตีเห็นยังใช่ไหมในเหตุกกิริยาปัญจทวาราวัชนะใช่ไหมอุเปกขาสหคตังปัญจทวาราวัชนะจิตตังอุเปกขาสหคตังมโนทวาราวัชนะจิตตังจิตที่ทำหน้าที่พิจารณาอารมณ์ทางปัญจทวารหรือมโนทวารที่ดีและไม่ดีเกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยเฉยเพราะเป็นอุเบกขาโอเคอย่างอาวัชนะแปลว่าพิจารณาอารมณ์เพราะฉะนั้นเขาจะมีกี่ดวงล่ะสองดวงที่พูดไปเมื่อกี้นี้ไหมก็คือมโนทวารปัญจทวารกับมโนทวารก็จะมีสองดวงก็คือปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ปัญจ ทวาราวัชนะจิตหนึ่งกับมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งก็มาถึงกิจที่9หลังจากปัญจทวารมาแล้วตรงนี้ก็เป็นสัมปติชนะกิจแปลว่ารับอารมณ์ก็มีสองดวงก็คือสัมปติชนะจิตสอง กิจต่อไปก็เป็นสันติละนะกิจ ก็มีอยู่สามดวงก็คือสัน ติละนะ จิตยากตรงไหนเนี่ยใส่55กับ10ดวงไปแล้วเนี่ยที่เหลือ สบายสบาย อ้าวทีนี้มาดูดวงนี้ดวงนี้พิเศษกว่าเขาหน่อยนึง ดวงนี้คือโวทัพพนะโวทัพพนะ โวทัพพนะกิจเนี่ย ก็คือดวงมโนทวาราวัชนะจิตเนี่ยแต่เขาไม่ได้เกิดเป็นดวงแรกเขาไปเกิดในวิถีทางปัญจทวาร เขาก็จะได้ดวงนี้มาไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือมโนทวาราวัชนะจิต ดวงเดียวทำหน้าที่โวทัพพนะมีอยู่ดวงเดียวคือมโนทวาราวัชนะจิตโวทัพพนะแปลว่าตัดสินอารมณ์จำว่ารับไต่สวนตัดสินเห็นอย่างสามกิจนี้ รับไต่สวนตัดสินรับสัมปติไต่สวนสันติตัดสินโวทัพพนะจำให้ดีๆเดี๋ยวไปเรียนตรงวิถีจิตจะต้องใช้อีกก็เหลืออีก4กิจเอง1 2 14แล้วก็13มาดู13ก่อน13คือตถารัมมณกิจทำหน้าที่รับอารมณ์ต่อจากชาวนะ ก็คือตรงนี้นี่คือตถาเขาจะเกิดต่อจากชาวนะ เขาเลยชื่อว่าตถารัมมณจิตถ้าเป็นหน้าที่เขาก็คือรับอารมณ์ต่อจากชาวนะเหมือนกับว่าเวลารับอารมณ์แล้วอารมณ์มันเหลือก็ให้ตถารับไป อุปมาเหมือนนักวิ่งที่วิ่งเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ยหยุดได้เลยไหมหยุดตรงเส้นชัยเลยไหมยิ่งถึงเส้นชัยยิ่งใส่เต็ม speed เลยใช่ไหมพอเลยเส้นชัยไปแล้วมันหยุดไม่ได้มันก็ต้องต่อไปนิดนึงเนี่ยตัทาเป็นก็คือเลยหลังจากเส้นชัยไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าตัทารับอารมณ์นิดนึงแต่แล้วก็ไปนอนแผ่เหนื่อยหอบแฮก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 นั่นแหละเนี่ยแหละเขาเรียกว่าตัทาโอเคไหมลักษณะของตัทาก็คืออารมณ์มันมาแรงมากใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นตัทาตรงนี้เขามีอยู่11ดวง11ดวงก็คือ8กับ3ก็คือมหาวิปากจิต8กับสันตีรณจิต3จิตที่มี3ดวงมีอยู่กลุ่มเดียวเห็นยังที่ชื่อเดียวกันมี3ดวงมีอยู่อันเดียวเท่านั้นเองก็คือสันตีรณจิต3กับมหาวิปากจิต8เหลืออีก3กิจใครตามไม่ทันฟังมาแล้วครั้งหนึ่งเรามาดูสรุปให้อีกทีหนึ่งโอเคไหมคือเราไม่ต้องเรียงตามลำดับจำกิจให้ได้อันดับแรกจำกิจจำคำแปลให้ได้แล้วก็ใส่ตัวใหญ่ๆไปก่อนถ้าไปใส่เรียงเดี๋ยวก็ใส่เรียงได้โอเคทีนี้ก็เหลือ1 2 14เขาก็ย่อรวมเป็นปฏิสนธิภวังจุติจิตที่ทำ3กิจเนี้ยปฏิสนธิภวังจุติ สามสามนี้เขาบอกว่ามีอยู่19ดวง19ดวงก็แยกเป็น2 8 9 19ดวงก็จำเป็น2 8 9 19ดวงนี้ก็คืออุเบกขาสันตีรณจิต2แล้วก็มหาวิปากจิต แล้วก็มหัคคตะวิปากจิต จำเป็น2 8 9เป็นวิบากทั้งหมดเลยเห็นยังจิตที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังจุติมีอยู่19ดวง2 8 9อุเบกขาสันตีรณจิต2มหาวิปากจิต8มหัคคตะวิปากจิต9อันนี้เขาทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังแล้วก็จุติก็เป็นอันจบจำแนกจิต89หรือ121โดยกิจ14ทีนี้บางปีเขาให้เราจำแนกอย่างนี้10คะแนนที่บอกว่าให้จำให้ได้เพราะว่าเขาจะออกมาอย่างนี้จงจำแนกจิตโดยกิจ14เราก็จะต้องแสดงอย่างนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นที่เราแสดงถูกต้องแน่นอนเราก็จำชวนะให้ได้ใช่ไหมพอเราจำชวนะได้ตั้งแต่4มาจนถึง12เนี่ยเราก็ได้แล้วส่วนอันไหนเราจำไม่ได้บ้างเราก็ไปดูทบทวนเอาเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่4ถึง12เนี่ยมันใช้จิตไปเท่าไหร่65กับอีก2เป็น67กับอีก3เป็น70ดวงแล้วเห็นยัง ชวนะ55ทวิ10สัมปติ2เป็น12สันติอีก3เป็น15โวทัปนะอีก1เป็น16ใช้ไป71ดวงเลยอ่ะเหลืออีก18ดวงอ่ะทีนี้ก็ไปฝึกดูนะไปฝึกดู ใช่ครับต้องเรียงตามลำดับแบบนี้แต่เขาอนุญาตให้ได้ถ้าเขาบอกว่าจงจำแนกจิต89โดยกิจ14อันที่หนึ่งเนี่ยเขาให้ได้เลยว่าจิตที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิกิจภวังคกิจจุติกิจได้รวมได้เลยโอเคไหมไม่ต้องแยกได้แล้วเราจะแยกก็ได้ไม่แยกก็ได้แต่ก็รวมได้ใช้เลย3กิจเลยจิตที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์จุติมี19รวมคืออุเบกขาสันติรณจิต2มหาวิปากจิต8มหคตวิปากจิต9แล้วก็มาต่อเลย3อาวัชนะจิตที่ทำหน้าที่อาวัชนะกิจมี2ดวงคือปัญจทวาราวัชนะจิต1มโนทวาราวัชนะจิต1แล้วก็ไล่ไปให้จบถึงอันที่13โอเคไหม อันนี้ก็คือจำแนกเต็มรูปแบบเขาคิดว่านักศึกษาเก่งแล้วเขาบอกว่าจงจำแนกอเหตุกจิต18โดยกิจ14เนี่ยยากไหมไม่ยากก็ดูตรงไหนมันมีอเหตุกะที่มันไม่มีอเหตุกะก็เอาออกไปเท่านั้นเองใช่ไหมอันนี้ก็คือ89ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รูปแบบตรงนี้เราจำแนกเป็นแล้วนะเราก็มาดูว่าถ้าเขาบอกว่าจงจำแนกอเหตุกะจิต18โดยกิจ14เราก็มาดูในตัวเต็มตรงไหนมีอเหตุกะจิตบ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอเหตุกะจิตเนี่ยไม่รู้ว่าเขาใช้สำนวนอะไรไปดูของจริงดีกว่าใช่ไหมถ้าเขาบอกว่าอเหตุกะจิต18 89หรือ121เราจำแนกไม่ได้แล้วเรา14เราจะจำแนกได้ไหมได้ เพราะเราจำมาโอเคไหม ทันไหมเนี่ยมีใครสงสัยตรงไหนไหม พอได้นะ ไม่ใช่ออกข้อสอบมาทำไม่ได้แล้วผมไม่ได้นะผมไม่รับประกัน <laughs> เราไปดูตัวอย่างกันไปดูตัวอย่าง